ครับวันนี้วันที่20่สิธันวานะครับเป็นวันที่29แล้วของการสดมนนะครับ วันนี้วันที่20เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่29ที่ข้าพเจ้านายจิรพงศ์นิชาขอถวายเสียงสดสรรยายพระสูรพระบลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาและสังฆบ,บูชาและอาจริยบูชาแด่กูบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติรละลึกได้มีส,สมาธิจดจ่อในอาคารพัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่อง้วยเถิน บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสมันตาจาักกาวเวสุอตัตคัจฉันตุเทวตาสัธัมังมมนิราชัสสะสุรันตุสักะโมกขังสักเเคกาเลจะรูเปคิริสิกาะตะตาะระะเตจันติลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตาลุวะนะขหะงทงนเนเเคหะวัตถุมหิเเเตพุมาจะยันตุเทวาชะลาล,ะละวิสเมยักขะคันทัพพนาคาตินถังตาสันติเกย่างมุนิวระ จะนางสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวนณฑาโรยัมะทันตาธรรมะสวนณฑาโรยัมะทันตาธรรมะสวนณฑาโรยัมะทันตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสปะกวาโตอระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสปะกวาโตอระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสปะกวาโตอระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่สามบทสวดไตรสิลมนคม พุทธังสารณังขจามิท่ามังสารณังขจามิสังขังสารณังขจามิตุติยัมปีพุทธังสารณังขจามิตุติยัมปีท่ามังสารณังขจามิตุติยัมปีสังขังสารณังขจามิตาติยัมปีพุทธังสารณังขจามิตาติยัมปีท่ามังสารณังขจามิตาติยัมปีสังขังสารณังขจามิ บทสวดบทที่4บทสวดสัจจกิริยักถานัตถิเมสระณังอันยังพุทโธเมสระณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพานัตถิเมสระณังอันยังธรรมโมเมสระณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพานัตถิเมสระณังอันยังสังโฆเมสระณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพาน